สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้น็อตอยู่ที่ รถไฟฟ้าใต้ดินสถานีสามยอดนะครับ วันนี้จะพาไปเที่ยวที่คลองโอ่งอ่างนะครับ หลังจากที่ว่าได้เปิดให้ประชาชนเข้ามาท่องเที่ยวหรือว่า เข้ามาชมได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้ก็เลยได้โอกาสดีน็อตก็เลยจะพามาเที่ยวที่คลองโอ่งอ่างนะครับ ว่ามีบรรยากาศเป็นยังไงบ้าง แล้วก็มีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ เห็นเขาบอกว่าสวยงามมาก วันนี้ก็เลยถือโอกาสมาพามาเดินเล่นมาเดินดูบรรยากาศนะครับ ไปดูบรรยากาศข้างในกันครับว่าเป็นยังไงบ้าง พอเราเดินเข้ามาข้างในนะครับ ก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงของคลองโอ่งอ่างไปอย่างมากเลยนะครับ เป็นทั้งที่เดินแล้วก็ใครชอบพายเรือคายักนะครับ วันศุกร์เสาร์อาทิตย์ หรือใครที่กำลังหากิจกรรมทำช่วงวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เหมาะเลยครับที่คลองโอ่งอ่างนะครับ ก็จะมีพายเรือคายักแบบนี้นะครับ มีกิจกรรมต่างๆให้เราได้ไปเดินเล่นหรือว่าเดินเดินชิวๆนะครับในช่วงวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ หรือว่าช่วงวันธรรมดาเราจะมาเดินที่ ตลาดสะพานหันก็ได้เหมือนกันนะครับ ใครกำลังหาที่ถ่ายรูปหรือว่าที่เดินชิวๆอยู่นะครับ ตลาด สะพานหันหรือว่าเชื่อมต่อมายังคลองโอ่งอ่างด้วยเนี่ยก็ก็เหมาะเลยครับ ผมคิดว่าอย่างนั้น สำหรับใครที่ชอบถ่ายรูปหรือว่าเดินชิลเดินพักผ่อนนั่นนะครับ เหมาะเลยครับ ซึ่งจากการสังเกตในวันนี้นะครับ การมาท่องเที่ยวของประชาชนที่คลองโอ่งอ่างแห่งนี้นะครับ ก็จะไม่ค่อยมีคนเออเรียกว่าแทบไม่มีคนเลยด้วยซ้ำนะครับ ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีของผมที่จะได้ถ่ายคลิปแบบไม่มีคนอื่นเป็นองค์ประกอบของคลิปนะครับ จากปกติเราก็จะเห็นคนพลุกพล่านมากนะครับ ในคลิปของผมที่หลายๆคลิปที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีของเราแล้วก็จะได้ถ่ายแบบไม่มีคนนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ดีอีกแบบนึงที่จะได้เห็นบรรยากาศทั้งหมดของคลองโอ่งอ่างในช่วงเวลากลางวันบ่ายๆเงี้ยนะครับ ใครที่หาสถานที่ท่องเที่ยวอยู่หรือสถานที่ถ่ายรูปนะครับ เดินชิลก็สามารถมาที่คลองโอ่งอ่างได้นะครับ ซึ่งปรับปรุงให้มีภูมิทัศน์และความสวยงามมากขึ้นกว่าแต่ก่อนมากนะครับ แต่ก่อนเราจะเห็นว่าคุ้นเคยกับคลองอาจจะไม่สวยเท่าไหร่ หรือว่ามีน้ำเสียหรือว่ามลภาวะทางน้ำอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็มีการปรับปรุงเนี่ยเห็นไหมมีการ ภาพฝาผนังอะไรต่างๆให้ดูสวยงามปรับภูมิทัศน์ให้ดูเข้าที่เข้าทางดูเป็นระเบียบเรียบร้อยมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้คลองโอ่งอ่างน่าเที่ยวแล้วนะครับ มาเที่ยวกันดีกว่าที่คลองโอ่งอ่างนะครับ สำหรับใครที่ชอบการถ่ายรูปนะครับ ผมว่าตรงเนี้ยตรงคลองโอ่งอ่างเป็นอีกสถานที่หนึ่งที่จะ สามารถเก็บภาพสวยๆงามๆได้ได้เป็นอย่างดีเลยครับหลายมุมผมเห็นว่ามี เป็นองค์ประกอบของภาพที่ดีเลยอย่างภาพภาพฝาผนังหรือกราฟฟิตี้ข้างฝาผนังเนี่ยก็จะเป็นฉากหลังเวลาเราถ่ายรูปให้เราได้เป็นอย่างดีเลยครับแต่ละภาพก็จะมีความสวยงามเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละภาพนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราเดินไปเดินชิลไปแล้วก็ถ่ายรูปไปด้วยนะครับก็จะมีภาพกราฟฟิตี้หรือภาพฝาผนังที่อยู่ด้านข้างเนี่ยเราเป็นฉากหลังให้เราก็ถือว่าเราได้เก็บภาพที่สวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับเชื่อว่าคลองโอ่งอ่างแห่งนี้ก็ เป็นที่ที่ที่สวยงามอีกที่หนึ่งของใครหลายคนนะครับส่วนตัวผมผมผมชอบครับผมแต่ไม่รู้ว่า จะใครจะชอบบ้างนะครับแล้วแต่นานาจิตตังแล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลนะครับแต่อย่างน้อยคลองโอ่งอ่างก็สวยขึ้นมากกว่าแต่ก่อนนะครับในความคิดของผมเพราะว่าแต่ก่อนก็อาจจะไม่ได้สวยขนาดนี้นะครับตอนนี้มีการปรับปรุงภูมิทัศน์ต่างๆให้ดูสวยงามมากขึ้นแล้วแล้วก็ทำให้การ เดินทางไปมามีความสะดวกมากขึ้นมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยมากขึ้นนะครับในสายตาผมนะเพราะฉะนั้นมันก็มีอะไรดีขึ้นอยู่แล้วแหละเนาะ ทำให้ทำให้ดูดีขึ้นแล้วก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวได้ด้วยต่อไปในอนาคตถ้าโควิดหมดแล้วอะไรเงี้ยหรือว่าน้อยลงแล้วก็จะอาจจะมีต่างชาติเข้ามาตรงนี้อาจจะเป็นจุด checkpoint ที่สำคัญอีกอย่างอีกอีกที่หนึ่งในกรุงเทพมหานครก็ได้เพราะว่าก็ถือว่าเป็นคลองที่ยาวพอสมควรแล้วก็ ยาวไปถึงตลาดสะพานหันเลยซึ่งเป็นที่ขายของอะไรแบบสินค้าสินค้าต่างๆเยอะมากอะครับ เพราะฉะนั้น วันนี้น็อตก็จะพาเดินไปถึงตลาดสะพานหันเลยนะครับเดินยาวไปเรื่อยๆเลยนะครับ ไปถึงตลาดสะพานหันว่าไปดูตรงนั้นว่ามีการค้าขายยังไงบ้าง ผมมองอีกแบบนึงนะครับถ้าสมมุติว่า ใครที่ชอบมาถ่ายรูปตอนเช้าๆตั้งแต่เช้าตรู่อะไรเงี้ยตรงคลองโอ่งอ่างแล้วก็ตลาดสะพานหันตรงเนี้ยผมว่าน่าจะเป็นที่ที่แบบแสงสวยแล้วก็เป็นเป็นภาพที่สวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับเพราะว่าตรงตลาดสะพานหันแล้วก็มีการค้าขายต่างๆแล้วก็คลองโอ่งอ่างก็มีภาพที่สวยงามต่างๆนะครับ กับตอนเช้าตรู่ผมว่าน่าจะเป็นภาพที่สวยงามเห็นวิถีชีวิตการค้าขายหรือว่า บรรยากาศการค้าขายย่านสะพานหันแล้วก็ใกล้ๆคลองโอ่งอ่างว่าเป็นยังไงบ้างได้ได้ดีไปอีกแบบนึงซึ่งต่างจากตอนบ่ายเนี่ยที่ผมมาตอนเนี้ยนะครับประมาณบ่ายบ่ายสองกว่าๆเกือบบ่ายสามเนี่ยก็จะได้ภาพที่แตกต่างกันทางนี้ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนนะครับผมอาจจะชอบตอนบ่ายๆอย่างที่ผมบอกไว้ในหลายคลิปที่ผ่านมาเพราะว่า ออกมาแล้วมันมันเห็นอะไรชัดเจนมากกว่าตอนกลางคืนนะครับเนี่ยบรรยากาศที่สะพานหัน เป็นยังไงบ้างบรรยากาศการค้าขายในวันนี้นะครับว่ามีการค้าขายดีหรือว่าคนเยอะมากน้อยเพียงใดนะครับบรรยากาศคึกคักมากเพียงใดหลังจากที่เปิดปีใหม่มาแล้วนะครับเปิดปีใหม่มาแล้วเป็นยังไงบ้างบรรยากาศการค้าขายหรือว่าที่สะพานหันมีคนมาเที่ยว มากน้อยแค่ไหนนะครับสะพานหันก็อยู่ใกล้ๆกับคลองโอ่งอ่างก็อยู่ติดกันเลยนะครับอยู่เชื่อมต่อกันเลยเพราะฉะนั้นเราสามารถเดินยาวได้ตลอดแนวเลยตั้งแต่คลองโอ่งอ่างมาเลยนะครับยาวมากระทั่งถึงที่ ซอยซอยตรงสะพานหันตรงตลาดที่มีซอยหลายๆซอยนะครับเดินมายาวๆได้เลยแล้วก็เดินถ่ายรูปมาเรื่อยๆก็ได้หรือว่าจะเดินหาของกินเดินช้อปปิ้งไปด้วยก็ได้นะครับ เนี่ยคลองค่อนข้างสวยงามมากขึ้นกว่าเดิมมากเลยนะครับสำหรับคลองโอ่งอ่างแห่งนี้แล้วก็ยาวมาถึงตลาดสะพานหันเลยนะครับ จากที่ดูภูมิทัศน์รอบๆคลองโอ่งอ่างแล้วก็ยาวไปถึงตลาดสะพานหันนั่นนะครับก็จะมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยมากขึ้นแล้วก็มีความสวยงามมากขึ้นนะครับเหมาะที่จะใช้เป็นที่สำหรับเดินท่องเที่ยวถ่ายรูปแล้วก็เป็นสถานที่ชิลและท่องเที่ยวสำหรับชาวไทยและชาวต่างชาติที่จะมาเที่ยวยังคลองโอ่งอ่างแห่งนี้นะครับ สิ่งหนึ่งที่ถือว่าเป็นเสน่ห์แล้วก็เป็นสิ่งที่ดีมากๆในใกล้ๆคลองโอ่งอ่างแล้วก็ใกล้ๆตลาดสะพานหันนะครับก็คือการอนุรักษ์อาคารแบบดั้งเดิมอาคารเก่าๆไว้นะครับเนี่ยอาคารสีส้มๆเนี่ยพออยู่ใกล้ๆกับคลองโอ่งอ่างแล้วก็อยู่ใกล้ตลาดสะพานหันก็เป็นอาคารที่มีความสวยงาม รับไปกับคลองพอดีเลยครับเห็นไหมภาพสวยงามมากเลยนะครับ แล้วก็คงต้องขอจบคลิปนี้ไว้ไปกับภาพคลองโอ่งอ่างในเฟสที่สองกันนะครับตามภาพนี้เลยกำลังจะก่อสร้างนะครับกำลังปรับปรุงคลองโอ่งอ่างเฟสที่สองอยู่นะครับหลังจากเฟสแรกที่พาไปดูเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับก็มีการสร้างเฟสที่สองต่อเลยนะครับมีการปรับปรุงภูมิทัศน์ต่างๆอยู่นะครับเพราะฉะนั้นต่อไปถ้าเฟสสองและเฟสหนึ่งสร้างเสร็จรวมกันเมื่อไหร่คาดว่าจะเป็นคลองยาวๆความสวยงามมันก็จะมีมากขึ้นนะครับก็จะเป็นสถานที่ที่น่าท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งและเป็นจุด checkpoint ที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานครนะครับที่คลองโอ่งอ่างนะครับ ครับผมขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปและรอดูว่าคลิปหน้าน็อตจะพาไปเที่ยวที่ไหนนะครับขอบคุณมากๆที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ